พาไปดูเรื่องราวของคุณแรมโบ้อีสานนะคุณเสกสกลอัตถาวงศ์ค่ะเมื่อวานนี้เดินทางไปยังกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจเกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในขบวนการร้องเรียกทรัพย์สินอธิบดีกรมการข้าว
อืม ครับ
ซึ่งเคยทำพฤติกรรมเดียวกันกับตัวเองค่ะ
อา
คุณแรมโบ้อีสานเนี่ยเปิดเผยว่ามาเร่งรัดคดีที่เคยถูกนายอ
อืม
ผู้ต้องหาในกลุ่มของนายสกระทำการลักษณะเดียวกันกับที่อธิบดีกรมการข้าวโดนตัวเองเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากอันตรายต่อบ้านเมืองก็เลยเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะที่ผ่านมายอมรับว่าตัวเองมีความทุกข์เพราะว่าถูกคุกคามเจ็บปวดมากแม้ตอนนั้นจะเป็นถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและที่ปรึกษานายกยังถูกกระทำแล้วถ้าประชาชนธรรมดาต้องมาเจอบุคคลที่มีพฤติกรรมเช่นนี้จะทำอย่างไรยืนยันว่าวันนี้ไม่ได้ต้องการมาเปิดหน้าชนแต่ต้องการให้คนที่กระทำความผิดได้รับโทษทางกฎหมาย
อืม